30 กว่าชั่วโมงแล้ว
เนี่ยมันมีอยู่ถุงนึงผมเพิ่งเจอเลยเนี่ยพี่เต้ มันมีถุงเนี่ยมาแขวนไว้เนี่ยไปไหนแล้วถุงนั้นไปไหนแล้ว เอาไปแล้วเนี่ยมันมีผมเพิ่งแกะดูกันเนี่ยเขาอันเนี้ยพี่เต้เป็นพุทธหรือคริสต์ เขามาเอามาแขวนไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาให้ทำเนี่ย ให้พี่เต้ทำให้ดีกว่า อาจจะเป็น คนที่มีจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาฝากเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ยแล้วดูเขาตั้งใจมาเขาซื้อพวงมาลัยซื้อดอกบัวมาแขวนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
30 กว่าชั่วโมงแล้ว
เนี่ยมันมีอยู่ถุงนึงผมเพิ่งเจอเลยเนี่ยพี่เต้ มันมีถุงเนี่ยมาแขวนไว้เนี่ยไปไหนแล้วถุงนั้นไปไหนแล้ว เอาไปแล้วเนี่ยมันมีผมเพิ่งแกะดูกันเนี่ยเขาอันเนี้ยพี่เต้เป็นพุทธหรือคริสต์ เขามาเอามาแขวนไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาให้ทำเนี่ย ให้พี่เต้ทำให้ดีกว่า อาจจะเป็น คนที่มีจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาฝากเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ยแล้วดูเขาตั้งใจมาเขาซื้อพวงมาลัยซื้อดอกบัวมาแขวนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง